สวัสดีครับผมพัฒน์ภัทรครับผมนี่คือรายการรีวิวไฟไหม้ฮะตรงนี้ คลิปนี้เนี่ยผมมาอยู่แถวๆที่บริเวณที่มีการตกแต่งอุปกรณ์รถอยู่นะฮะพอดีว่าผมเห็นเจ้าคันหนึ่งครับผมคันข้างหลังผมเนี่ยต้องผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ เปรี้ยวมากเปรี้ยวไม่ได้แบบเปรี้ยวแหนมนะผมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเท่ดุอะสไตล์แบบอเมริกันจริงๆนะครับวัยรุ่นอเมริกันเลยวัยรุ่นอเมริกานะโอเคนะฮะมันคือเจ้าตัวรุ่น XL Plus สี่ ประตูนั่นเองนะครับเป็น สี่ ประตูที่ว่ามีราคาถูกที่สุดในบรรดา Ranger แล้วนะฮะแต่การตกแต่งผมต้องบอกว่านี่ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูกันเลยนะฮะเริ่มจากด้านท้ายกันก่อนอ่าจริงๆในคลิปนี้ผมพาดูด้านท้ายก่อนนะกันชนท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นกันชนท้ายจาก Outlander นั่นเองนะครับอ่าเราจะเห็นนะฮะกันชนงานตรงนี้ผมว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวไม่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่กับงานชิ้นนี้ นะฮะมีการติดไฟเฟยตรงนี้ด้วยนะแล้วก็หูหูเกี่ยวหูคล้องด้านหลังด้วยมีหัวบอลด้วยผมต้องบอกว่าครบเลยทีเดียวนะครับคล้ายๆกับ Hamer เลยนะฮะสวยมากนะครับสำหรับกันชนท้ายตัวนี้เหมาะกับตัวรถที่เป็นลุคสีดำด้วยเช่นเดียวกันนะฮะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูบริเวณตรงเพิ่มเติมอีก นะฮะอ่าแต่กี้นี้อาจจะกลัวอาจจะไม่เห็นนี่ตรงนี้จะเป็นตัวกล้องนะครับกล้องมองหลังนั่นเองเดี๋ยวก็จะมีเป็นการที่ว่าอ่ากล้องเนี่ยเขาจะไปโชว์อยู่บนหน้าจอวิทยุนะครับอ่าโอเคตามต่อนี้ครับจะเป็นในส่วนตัว roll bar roll bar ตัวนี้จาก Outlander นะฮะแล้วก็ข้างบนครับจะติด rack หลังคาของ Rhino นะฮะตัวนี้จะเป็นทรงยาวนะครับติดอุปกรณ์มาควบกันเลยนะฮะทำให้ตัวรถดูมีความเต็มมากกว่าเดิมนะครับเหมาะกับการจะเอาไปจอดอยู่ที่บริเวณจุดกลางเต็นท์ต่างๆนะครับใครชอบเที่ยวนะฮะหมดโควิดแล้วผมว่าไม่พลาดแน่นะฮะรถแต่งแบบนี้นะฮะจอดสวยๆโชว์เป็น prop ได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญครับผมตรงนี้ฮะจะมีอุปกรณ์ชุดแต่งเพิ่มเติมอย่างเช่นตัว ครอบในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันแล้วก็ครอบตัว ซุ้มล้อนะครับไม่ได้เป็นครอบนะครับเป็นการติดตั้งคิ้วซุ้มล้อเพิ่มเติมเป็นลักษณะแบบหกนิ้วมีหมุดมาให้แล้วด้านล่างครับผมนะครับตัวล้อจะเป็นล้อลายหยดน้ำนะครับล้อลายหยดน้ำแล้วตามด้วยยาง Hankook ครับผม Dyna Pro นะครับสเปค มาตรฐานครับผมสองหกห้านะครับเจ็ดสิบ สิบหกนั่นเองอ่าเมื่อสักครู่นี้อาจจะเห็นอะไรเขียวๆไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเต็มๆตรงนี้จะเป็นการติดตั้งเรื่องของตัวสติ๊กเกอร์ลายกราฟิกทั้งคันเลยนะครับเป็นลายแบบต้องบอกว่าเป็น signature ของเขาจริงๆนะครับอารมณ์จะคล้ายๆกับ ธีมเขาเรียกว่า Monster Energy นะครับเครื่องดื่มชูกำลังจาก ยู เอส เอ นะผมต้องบอกว่าสวยเป็นอะไรที่เด่นเด่นและเตะตามากๆนะฮะเด่นและเตะตามากๆทีนี้ด้านด้านข้างครับผมอยากให้ทุกคนดูเพิ่มเติมนั่นก็คือเรื่องของตัวบันไดเสริมข้างนั่นเองตรงนี้รุ่นนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ผมขออ่านยี่ห้อนิดนึง Limites นะฮะเดี๋ยวผมอาจจะไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมกับบันไดข้างชุดนี้ผมต้องบอกว่าสวยเหมือนกันนะน่าสนใจนะสำหรับตัวบันไดเสริมข้างแบบทรงแบบประมาณนี้นะครับ นอกจากนอกเหนือจากนี้นะฮะก็จะมีเรื่องของตัวมือจับประตูชุดครอบต่างๆนะครับที่ ติดตั้งเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็ตัวนี้ฮะจะเป็นในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างนะครับแล้วมีไฟ แอล อี ดี นี้มาให้ด้วยนะฮะเป็นอุปกรณ์ที่ พักหลังๆนี่ผมมาเจอบ่อยมากขึ้นนะครับแล้วก็แถมนี่มีครับด้านใต้นี่อีกเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวไฟสองเท้านะครับก็เรียกไฟกันงูฉกนะ สวยนะครับติดแล้วก็ดูดูมีความเขาเรียกว่า unique มากขึ้นนะครับสวยมากขึ้น สวยทั้งคันแหละนะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้างเป็นรีวิวที่แปลกนะรีวิวคลิปนี้ผมรีวิวจากด้านท้ายมาด้านหน้ากันชนหน้าครับผมเราจะเห็นนะเป็นของ Hamer นะครับกันชนตัวนี้น่าจะของแท้นะฮะแล้วก็ตามต่อด้วยชุดหูคล้องต่างๆนะครับมียงมียางอันนี้น่าจะเป็นตัวหูที่ว่าติดมาจากกันชนนะฮะแล้วที่สำคัญครับผมตรงที่ติดป้ายทะเบียนตรงนี้เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวเสริมขึ้นมานะฮะเป็นติดป้ายทะเบียนแล้วก็มีตัวน้องตัวน็อตมาให้เอออันนี้สวยดีครับผมผมชอบเลยนะอันนี้นะมามาพร้อมกับกับกันทั้งกันชนเลยด้วยซ้ำนะฮะข้างล่างก็จะมีกันแข็งเสริมนะฮะเอ่อกันแข็งที่ชายกันชนเล็กๆนะครับแล้วก็ต่อไปที่กันแข็งจริงๆแล้วมีตัวชุดอุปกรณ์สีแดงๆตรงนี้นะครับชุดขาจุดจับยึดในส่วนของตัวกันชนเพิ่มเติมขึ้นมา อ่ากระจังหน้าก็กระจังหน้า Ford Ford แล้วก็ข้างบนครับอ่าจะเป็น ในส่วนของตัวสกู๊ปทรงแรดนั่นเองนะที่ทุกคนรู้จักสกู๊ปไลโน่นะฮะอีกชิ้นหนึ่งครับผมที่ผมอ่านั้นเมื่อสักครู่อาจจะเลยไปบริเวณชิ้นไฟหน้าครับจะมีการติดตั้งครีบไฟหน้าแบบเดียวกับเจ้าตัวรุ่น Mustang นะฮะรถนี่ตัวคันนี้เนี่ยจะเป็นกันชนอ่าไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าแบบรมดำอยู่แล้วมีมุมส้มมาให้ใส่ไฟหน้า Mustang ขึ้นไปหน่อยผมต้องบอกว่าโหดมากนะครับต้องเรียกว่าโหดจริงๆสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัวรถรุ่นเริ่มต้นนะฮะสี่ประตูเริ่มเริ่มต้นกันจริงก็จริงอยู่แต่ว่าแต่งนี่ไม่ธรรมดาจริงๆสุดมากครับผมสำหรับคันนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้ description ด้านล่างนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของโปรโมชั่นการออกรถนะครับรวมถึงเรื่องของชุดแต่งอุปกรณ์ต่างๆยังไงก็ มี contact ทุกอย่างอยู่ใต้ description ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ทุกคนได้ติดต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็รีวิวไฟไหม้ก็ลากันไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวผมรีวิวอะไรกันต่ออย่าลืมฝากติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ